สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่บ่อปลาเหมือนเช่นเคยนะครับผม ดูบรรยากาศกันนะครับผม ฝั่งนู้นมีคนมาตกคนหนึ่งนะครับผม วันนี้มีอยู่สี่คนเหมือนเขาจะกลับบ้านแล้วนะครับผม ฝั่งนู้นนะครับผม น่าจะได้หลายตัวอยู่นะครับผม
กระดุกกระดุกอะไรกันเนี่ย
ก็เป็นน้องทรายคนสวยนะครับผมที่ดึงตะภาพขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผม คนนี้เลยนะครับ มาตกปลากันนะครับผม แต่น้องทรายตกตะภาพนะครับผม จะปลดยังไงล่ะครับผม อ่ะ
ทุกคนช่วยผมด้วยครับ ผมแกะไม่เป็น
ภาพนะครับผม
อุ้ยมันกัดมัน
เฮ้ย ชิบหาย
กัดนะ
กัด
ตกใจหมดเลยจะช่วย เอ๊ะจะหันหัวมันทำไมล่ะ
กัดนะกัดนะบอกไว้เลย
เฮ้ยพี่วางนะ
คงไม่เก่งเกินคนหรอกมั้ง ใช่ไหมล่ะ จะช่วยครับ จะช่วย ใจเย็นๆครับ อย่ากัดครับ จะปล่อยครับ กัด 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 กัดตัดหัวออกนะ บอกไว้ก่อนนะ
เออจับไว้ดิ
จะช่วย ใจเย็นครับ จะช่วยครับ จะช่วย ใจเย็นนะครับ อย่ากัดฉันนะ
เยอะว่ะ
โอ้แล้วมันติดดีขนาด กินหัวไม่ออก ทำไง กินลึกอ่ะ
ไอ้ทำแน่
ใจเย็น จะช่วยอยู่ จะช่วย อย่ากัดนะ ให้รู้เรื่องมั่ง ไหนดิ้นอ่ะ จะช่วยช่วย จะช่วยจริงๆ โอ้ย ขอโทษขอโทษ เจ็บไหมล่ะ ขอโทษด้วย อือหือ เดี๋ยว มันไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยว มันเจ็บ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้เหลือร้อยกว่าบาท
ใช้กรรไกรดึง
ไม่ออกนะครับผมท่านผู้ชม ปลดไม่ออกนะครับผมจะปล่อยมันนะครับผมแต่มันปลดไม่ได้นะกินแน่นมากเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ ใจเย็นนะใจเย็นนะช่วยหนูอยู่นะใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น อย่ากัดนะ เอาหัวออกมาสิ
เหลือร้อยกว่าบาท
ดื้อ
ระวังมันล้วงหัวกลับมานะ
ต้องจับกงกดตรงนี้กดหัวมันให้ดีนะ
กำลังช่วยตะภาพอยู่นะครับผมปลดไม่ได้นะมันติด ต้องมีครีมนะครับผม อ๋อลืมไป อืมได้แล้วนะครับผมโอ้
อืม โอ้ยเลยเลย
เจ็บปะล่ะเจ็บปะดิ
เดี๋ยวไปให้
นี่นะครับเราไปปล่อยนะครับผม ตะภาพนะครับผม ตัวช่วย โอเคไปเอาไปปล่อย ไปเลยเอา ไป ตกปลากัน คนนี้ตกได้ตะภาพแล้ว <laughs> ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ